สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาจัดอันดับเรื่องที่ห้ามทำในเกม GTA ภาคแซนนั่นเองนะส่วนในคลิปนี้เราก็มีผู้สนับสนุนด้วยนะก็คือเกม GTA เซิร์ฟคาเรียนั่นเองนะเซิร์ฟนี้สามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือเลยนะส่วนใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะก็จะมีลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปพร้อมวิธีติดตั้งเลยนะก็ฝากสนับสนุนกันด้วยแล้วกันนะฮะส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะฝากคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปด้วยแล้วกันนะฮะถ้าอยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปอะไรนะก็สามารถเม้นบอกได้เลยนะเดี๋ยวจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยแล้วกันนะสำหรับอันดับแรกที่ผมบอกทุกคนว่าอย่าทำเลยนะฮะก็คือระเบิดแก๊สเองนะสำหรับระเบิดแก๊สนี้นะฮะมันจะมีสิ่งที่ห้ามทำอะไรนะเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะระเบิดแก๊สนี้นะถ้าเราโยนมันลงไปบนพื้นฮะมันก็จะมีควันนะฮะนี่เลยมันก็จะมีควันออกมานะฮะแล้วก็จะเป็นควันพิษด้วยนะแต่ถ้าว่าถ้าสมมติว่าเราโยนระเบิดแก๊สตัวนี้นะฮะลงบนสระน้ำตรงนี้แหละจะเกิดอะไรขึ้นนะสระน้ำตื้นๆนะเดี๋ยวมาดูนะฮะ นี่มันก็จะมีควันเยอะมากแบบนั้นนะฮะแต่ถ้าว่าถ้าเราโยนลงบนน้ำแบบนี้นะฮะมันก็จะกลายเป็น <laughs> ระเบิดด้านไปนั่นเองนะฮะนี่เลยนี่มันก็จะไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยนะฮะนี่เลย นี่โยนลงไปนะฮะมันก็จะไม่มีแม้แต่ควันนะฮะก็คือมันดับไปเลยนะฮะนี่เลยเราลองเดินไปดูดิว่าเราจะโดนอะไรหรือเปล่าเห็นป่ะ ไม่โดนอะไรเลยนะฮะปกติ ซี เจ จะต้องโดนใช่ป่ะแต่ว่าไม่โดนอะไรเลยนะฮะเอาเดี๋ยวตำรวจมาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย <laughs> สำหรับอันดับต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องแปลกนะฮะแต่ว่าจะเป็นเรื่องแปลกที่ตลกมากนะฮะเนื่องจากนายตำรวจคนหนึ่งนะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะน่าจะเป็นตำรวจจราจรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตำรวจคนนี้นะฮะจะมีบั๊กที่ซ่อนอยู่นั่นเองนะก็คือบั๊กใส่แว่นดำเดี๋ยวมาดูพี่แกจะใส่แว่นดำไว้ตลอดนะฮะและสิ่งที่เกิดขึ้นโอ้โหก็คือสิ่งนี้นะฮะทั้งที่มันมืดนะตอนนี้เวลาห้าทุ่มนะฮะแต่ว่าพี่แกใส่แว่นดำอยู่ก็เลยมองไม่เห็นทางนั่นเองนะฮะโอ้โหแล้วก็เรื่องที่ห้ามทำก็คืออย่ามาแกล้งคุณตำรวจคนนี้นั่นเองนะฮะโอ้โหเนื่องจากนายตำรวจคนนี้ใส่แว่นดำนะก็เลยทำให้ตอนกลางคืนแกมองไม่เห็นด้านหน้าของการขับรถนั่นเองนะฮะนี่เลยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะว่านายตำรวจคนนี้นะฮะเป็นจริงหรือเปล่านะนี่เลยโอ้โหดูดิ ขับเฉยๆไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหดูดิมาถูรถเราด้วยนะเนี่ย และสำหรับอันดับต่อไปครับถ้าใครเคยทำพลาดเหมือนผมนะพิมพ์เลขหนึ่งมาใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะสิ่งที่ผมทำพลาดตลอดเลยตอนที่ผมโดดร่มนะมันก็คือ ตอนที่ผมกระโดดร่มไปแล้วนะฮะ ก็คือผมจะต้องกดกางร่มหนึ่งครั้งใช่ปะ ร่มมันก็จะกางนะ แต่สิ่งที่ผมทำพลาดหลายครั้งเลยก็คือ ผมกดกระโดดร่มแล้วกดกางสองรอบมันเองนะ ก็คือกดย้ำๆนะ พอเรากดย้ำๆนะ มันก็จะเป็นการกางร่มนะ แต่ถ้าว่า <laughs> ถ้าเรากดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ มันก็จะเป็นการปล่อยร่มมันเองนะฮะ ถ้าทุกคนทำพลาดแบบผมนะฮะ ทุกคนก็จะเข้าสู่โหมดสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนั่นเองนะฮะ อย่างกับบัซไลท์เยียร์เลยทีเดียวเชียวนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปที่ห้ามทำนะ สิ่งนี้เกิดขึ้นประจำเลยนะฮะ ก็คือตอนที่เราเริ่มเกมแล้วหรือว่าตอนไหนก็ได้นะฮะ เราลองสังเกตทางรถไฟตรงนี้นะ ก็คือเราห้ามมายืนอยู่ตรงทางรถไฟนี้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักนะ จะมีรถไฟมาจริงๆนั่นเองนะ ปกติแล้วถ้าเราไปยืนที่อื่นนะ จะไม่มีรถไฟมานะฮะ แต่ว่าถ้าเรายืนสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวรถไฟจะมาเราดูนะฮะ นี่ไงเห็นป่ะ พูดไม่ทันขาดคำเลยรถไฟมาเฉยเลยนะฮะ นี่เลย ก็คือถ้าเรามายืนแล้วก็พูดนะ หรือว่าทำอะไรสักอย่างอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวจะมีรถไฟมาเรื่อยๆเลยนะฮะ มันอาจจะทับเราได้นั่นเองนะ ทุกคนต้องระวังด้วยนะฮะ นี่เลยก็จะเป็นความปรารถนาดีจากช่อง JOETHz นั่นเองนะฮะ ก็ไม่อยากจะให้ทุกคนนะฮะ โดนรถไฟทับตายนั่นเองนะฮะ เออ ประมาณนั้น <laughs> และสิ่งที่ห้ามทำอันดับต่อไปนะฮะ ก็จะเกิดขึ้นที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้นั่นเองนะ หรือว่าร้านไหนก็ได้ที่เราสามารถซื้ออาหารได้นั่นเองนะฮะ ตอนที่เรามาซื้ออาหารกับคุณป้าคนนี้นะฮะ เราก็ผมก็จะแนะนำให้ซื้อแบบแพงๆไปเลยแล้วกันนะ สิบสอง เหรียญเพราะว่าตังเราเยอะมาก วิธีการที่เราจะได้เจอสิ่งที่เราห้ามทำนะฮะ ก็คือเราห้ามกินเยอะๆ ก็คือห้ามซื้อเยอะๆ ก็คือเราซื้อไปแล้วเราก็กินใช่ปะ พอเรากินไปเรื่อยๆนะฮะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือสิ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดู มันจะเกิดขึ้นสองอย่างเลยนะ นี่ไง <laughs> พอเรากินเยอะๆนะ เราก็จะอ้วกนั่นเองนะฮะ นี่เลย โอ้โห สิ่งที่ห้ามทำนั่นเองนะฮะ โอ้โห น่าเกลียดมาก แล้วก็ที่สำคัญ หลังจากที่เราอ้วกไปเสร็จแล้วนะฮะ เราจะไม่สามารถซื้ออาหารต่อได้เลยนะฮะ คุณป้าเขาก็จะไม่ขายเราต่อไปเลยนะฮะ โอ้โห แบบว่าเอ่อ ป้านี่มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะ ป้ารู้สึกว่าจะเป็นห่วงสุขภาพเราด้วยนะเนี่ย เคี้ยวหมากด้วยเหรอเนี่ยป้า <laughs> สำหรับอันดับต่อไปครับ ผมแถมให้แล้วกันนะฮะ อันดับต่อไปนะ เราห้ามใช้ไนท์วิชั่นมองรถนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามามองรถกันดูแล้วกันนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ก็คือสิ่งที่มันตลกก็คือนะฮะ ถ้าเราใช้ไนท์วิชั่นแน่นอนว่าเราจะไม่เห็นสีรถนั่นเองนะฮะ เราก็จะไม่เห็นว่าสีรถคันไหนมันเป็นสีอะไรกันบ้างนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องยากมากนะฮะ ที่เราจะขับรถสีที่เราต้องการได้นั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นอันดับที่ศูนย์ที่แถมให้นะฮะ โอ้ แบบว่าไม่มีก็ได้นะสำหรับอันดับนี้ว่าไป <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมเนี่ย ดูดิ เดินเข้ามาในพุ่มไม้ได้เฉยเลยนะฮะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม